สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับ Apisit Orange Channel วันนี้นักดับเพลิงคลองเตยของเรารับแจ้งเหตุช่วยเหลือแมวนะครับติดบนฝ้าเพดานบนบ้านนะครับติดบนฝ้าเพดานบนบ้านชุมชนสวนอ้อยติดตามภารกิจของนักดับเพลิงคลองเตยกันครับไป
ครับผม แมวมาติดอะไรยังไงครับ มันไปไม่ได้เพราะมันเป็นไม่ใช่บ้านของเราอ่ะเราไปทำไม่ได้
ครับตามไปชมกันนะครับ เราจะไปติดตามภารกิจกันนะครับว่าวันนี้เราจะช่วยแมวหรือเราไปดูก่อนนะครับว่าแมวอยู่ในสภาพยังไงนะครับประชาชนร้องขอให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงคลองเตย ไปดูให้ครับว่าจะต้องทำอะไรกันบ้างเพราะว่ารู้สึกว่า แมวเราประมาณ 2-3 วันแล้วครับเขาอยากให้เราไปดูให้นะครับตามไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็จอดรถเพื่อจะเดินเข้าไป ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
จับแล้วให้เอาไปไหน
เนี่ยเดี๋ยวบ้านนี้เขาเนี่ย บ้านของเขา
ผมมาช่วยแค่มันนะถ้ามันติดอะไรเนี่ยพวกผมช่วยได้แต่ถ้าจะให้มาจับหรือจะให้ควบคุมจำนวนเลยต้องแจ้งสำนักงานเขต
อืม ไม่ใช่แค่ให้มาจับช่วยเอาขึ้นแค่นั้นแหละ
เมื่อเช้ามันลงมาที
พี่ลองฟังเสียงก่อน
ลงที่ไหนเล่าเนี่ย
พี่ลองขึ้นไปฟังเสียงก่อน
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เรามองไม่เห็นมันไม่ได้ลง
อย่างเงี้ยมันก็เป็นอยู่ตามธรรมชาติของมันนะอย่างเงี้ย ได้เจ๊คุณท่าน เดี๋ยวเสือได้ เดี๋ยว
พร้อมจะวางไหน
วางข้างบนหรือเปล่า เอาหมวกว่าเอา ไม่เข้าตาเลย เอา ขึ้นไปอีกว่า ไม่เข้าตาเลย ไม่ต่ำ อยากมีไอ้ เด็กเล็กจังเลย มาแบบง่ายๆ ได้ป่ะ
เป็นตัวเล็กเว้ยมันเดินไม่ได้เว้ย
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลไหม
ต้องเอามา
เอาถุงไอ้นี่ไหมผมด้วย
อะไรนะ
ถุงพวกถุงปุ๋ยถุงอะไรอ่ะ
เหรอ
คล้องหรือว่าหนีบดีวะพี่
หนีบมันออกมาก่อนหนีบเบาๆออกมา
คมก็แหละเนี่ย
ใส่ตะกร้าได้ไหม
มันตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กก็ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าแมวเนี่ย
จะไม่ลำบาก เย็บเอาลองดูได้ป่ะ กี่ตัว
ตาแม่งแบบตามองเข้าไปไม่เห็นอ่ะ
ไปฉายเหรอ
มันติดขอบไอ้นี่พอดีเลย
มีไฟฉายไหมไม่มีเดี๋ยวหาให้
เอามีอยู่ครับเดี๋ยวเอาไฟนี่ก็ได้
ไว้ของที่บ้านมันสว่างนะเอาไหม
แล้วคุณยายจะส่งให้ผมยังไง
เจ็บนิดนึงนะลูกเอ้ย
ได้บ้าง
ไหนแมวเนี่ยครับแมวลงมาหนึ่งตัวแล้วครับ
ตามหลุดออกไปเลย
เอามาให้เขาดูหน่อยแมวหนึ่งตัวนะครับ แมวนึกว่าหนูนะครับตัวเล็กมาก โอเค สวยมากเลย
ติ๊บเคลียร์ออกมาก็ได้ติ๊บ
ตัวสีเทานวลเลย
ผมมองไม่เห็นอีกตัวนึง
มันมี3ตัวใช่ป่ะ
แมวแมวแมวลูกแล้วออกมาแล้ว
อย่าไปทิ้งน้ำหนักใส่กระเบื้องนะเดี๋ยวกระเบื้องร่วง
ตัวนึงน่าจะตายว่ะ
อ๋อตายค่ะ
มันไม่กระดุกกระดิกเลยใช่ป่ะ
นี่ได้แล้วจ้า
ได้แล้วจ้าโอ้ยมาอีกสองตัวแล้ว
รีบออกมา เจี๊ยบระวังกระเบื้องร่วงอย่าไปทิ้งน้ำหนัก
มันมีคานอยู่
ถูกป่ะอะไรเนี่ย เอาไว้เกี่ยวมันมาก็ได้ โอ้เก่งมีแรงเลยตัวนี้ ยังไม่ลืมตาเลย ยัง
ตกลงจับได้หมดไหม
ได้
เหลืออีกตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยเอาค้อน
มันมีอยู่3ตัวได้มา2ตัวแล้ว
มันร้องอยู่2วันแล้ว
ใช่
มันยาวไป
พิเศษเอาไหมไอ้นี่มา
เดี๋ยว
อะไรอีก ไม่มีไม้
นี่ด้านนี้
ออกไปเลย
ได้ครบ3ตัวแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหม
มันมีกี่ตัวมองเห็นได้แค่เนี้ย
มีได้ยินเสียงอีกหรือเปล่าเจ๊
ตัวนี้ร้องนะเว้ย
เดี๋ยวมันนอนนิ่งเลยตะเกียบ
เอาโทรศัพท์ส่องดิ
มันมีไฟนี่เอาไฟให้ติ๊บดูอ่ะไฟสปอตไลท์เมื่อกี้
ส่องดู
ตอนนี้ชีวิตรอดมาได้3ตัวแล้วนะครับอยู่บนขื่อหลังคานะครับฝ้าบนหลังคา ได้มา3ตัว
ดูดิ
ตัวแรกเป็นลายเสือตัวที่2เป็นแมวเทา2ตัวยังไม่ลืมตานะครับ
ต้องไปประกาศครับต้องไปตามมูลนิธิ ไป
ใครที่สนใจที่จะรับแมวไปเลี้ยงดู
ต้องไป search ดูอ่ะ มีเยอะอยู่
ให้มารับได้นะครับ
หมดหรือยังคะยังมีอีกไหม
เดี๋ยว
กำลังตรวจสอบอยู่ครับว่าเหลือค้างอยู่หรือเปล่า
ไม่เหลือว่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ก็เสียมันกล้องอยู่ในฝั่งข้างในห้องน้ำ จากบ้าน
ที่ตรงนั้นมันมีช่องว่างเหรอ
จากบ้านกระจกอะ
มาเหมียวเออเดินมา
200 ตัวนี่ขนาดแมวนั่ง
เดินข้ามมาก็จบแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมตีฟตัวหนึ่ง
ได้ไหมคะถ้าไม่ได้มาดูตรงห้องน้ำนี่ก็ได้
ได้
ห้องน้ำมันถ้าปีนโต๊ะมันจะง่ายกว่า
มันเดินได้เหรอติ๊บ
เปิดกระเบื้องได้ไหมเปิดกระโดด
เรียกกันดิ
กระเบื้องไม่ตั้ง
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ถ้าไม่เปิด
เปิดกระเบื้องมันจะ กระเบื้องถ้าคลายน็อตออกปุ๊บกระเบื้องจะแตก ได้แล้วครับ
ไอ้นั่นไปไหนอ่ะ
ตะกร้า
ได้
ตะกร้าครับตะกร้าใส่แมวหน่อยครับ หมดได้ไหมตีฟ
เดี๋ยวดู
ระวังมันจะกัดด้วย เอาวางตะกร้านะครับเดี๋ยวมันจะกัด
เนี่ยยังไม่ลืมตาเลยมันก็ร้องหา
ได้กี่ตัวแล้ว
มันมีกี่ตัวคะ
ตอนนี้ได้4ตัวเดี๋ยวดูอีกรอบว่าเหลืออีกกี่ตัว ตอนนี้ได้มา4ตัวแล้วนะครับ
ตัวนี้ตามไม่ไหว นี่แต่ตัวนี้มันจะไหวไหม
<laughs> เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับแล้ววันนี้เราก็จับบนฝ้าหลังคาได้มา4ตัวนะครับ เราก็ตอกฝ้าปิด บนหลังคากลับคืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตอกไม้แล้วก็ตะปู
มีตะปูที่มัน
ไหนตะปูที่พี่ให้ไปอยู่ไหน
นี่ไง
ก็ตอกเข้าไปเลย
เสาเนาะ
ไอ้ตะปูที่พี่ให้ไปอยู่ไหน
เนี่ยตะปูที่พี่ให้มาเนี่ย เล็กกว่าเพื่อนเลย
แต่สภาพมันดีกว่าเพื่อนแต่พี่ว่า คุณตาแกมีทุกอย่างเลยนะ มีแม้กระทั่งงูเหลือม จะกินแมว
ตายแต่เหลือไม่ตายเอามาลาดอีกทีถ้าตรงนั้นอยู่
ใช่ครับมันจะรัดให้ตายแล้วมัน
เก็บอุปกรณ์นะครับ เตรียมตัวกลับ
มานี่ออกมาได้แล้วสี่ตัว เตรียมแจกไว้ตลก อยู่บ้านไอ้โบ เข้าบ้านไอ้โบ ไม่ใช่อยู่ใต้ฝ้าศูนย์นั่นแหละอยู่ใต้ฝ้าบ้านเย็น
ครับตีครับเฮ้ย ครับกลับกันนะครับวันนี้ได้ช่วยเหลือ แมวจำนวน4ตัวเป็นลูกแมวนะครับได้ทำการช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อย ครับผมเราก็มาถึงสถานีดับเพลิงคลองเตยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เราไปช่วยเหลือน้องแมวมา4ตัวภายในวันนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ Apisit Orange Channel อย่าลืมกันนะครับขอบคุณครับ